ครับ สบายดีหมู่เฮาทุกคน ทาง YouTube Channel ทาง Instagram แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ป้าโอเนาะ อันนี้แม่นข้าวจี่เนาะ อยู่ประเทศลาวเฮาต้องกินข้าวจี่ ข้าวจี่ก้อนบักใหญ่ๆ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เฮาสิไปไส ชื่อเนิร์ดเนอะ นี่ ชื่อไอ้เนิร์ดเนอะ เฮาไอ้เหรอ ฮะ ชื่อไอ้เนิร์ดติ แม่นผู้ใดนั่งกินข้าวอยู่นะ แม่นหานั่งกินข้าวอยู่นะ
ดา
ไอ้ดาติ แล้วผู้ใดอยู่นี่นะ ผู้ใดอุ้มไอ้เนิร์ดอยู่นี่นะ แม่นใดอยู่นี่นะ นี่นะ ฮะ รู้จักไหม ตกใจ เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเนาะ ฝนตกแฮงหลายอยู่บ้านบ่าวโอนี่นะ บ่าวโออยู่นี่นะ น้ำนองเนาะ น้ำนองกาญ ลูกค้ามาเติมน้ำมันก็น้อยเนาะ ลูกค้ามาข้ามน้ำมาบ่ได้ ขัวสะพานที่บ่าวโอพาไปเบิ่งหั้นนะ มีแต่รถจักรมอเตอร์ไซค์เนาะข้ามมาได้เนาะ รถใหญ่ข้ามมาบ่ได้เทื่อเนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วน้ำท่วมเนาะ เขายังบ่ทันได้สร้างสะพาน ยังบ่มีงบประมาณมาสร้างสะพานเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ โดยเลยบ่มีผู้ใดมาเติมน้ำมัน อันนั้นก็ยอดก็ตกลงเนาะ จากวันที่ 3 ล้านยังเหลือล้านปลาย <laughs> ตกลงหลายเลย หบเคิ่ง <laughs> ตกแฮงหลายแล้วฝนอยู่บ้านบ่าวโอนี่นะ เนี่ย บ่าวโอ นี่ สภาพบรรยากาศฝนตกเซาแล้วๆ ก็จะมีความชุ่มชื่นเนาะ มีความชุ่มฉ่ำเย็นสะอุ่มเย็นสบายดี เย็นๆ อันนี้แม่นบรรยากาศยามเช้าที่ว่าฝนตก ฝนตกเซาแล้วนี่ก็เปียกไปหมดเลย นี่แหละ ผู้ใดก็บ่อยากออกไปไสเนาะ ฝนตก เพราะว่าพายุเข้านะ พายุเข้าเมืองไทย กระทบมาจนฮอดเมืองลาว เฮาก็คาดการณ์ความมันบ่เที่ยงบ่แท้เนาะทุกคนเนาะ โดย <laughs> มา <laughs> เตะบ่ <laughs> ตอนนี้บ่าวโอเล่นนำหลานอยู่นะทุกคน ອັນໃດເກາະ? นั่นไง อยู่หั่นเด้ ว่าหันหลังไป เออ ຍ່ຽວໃສ່ສົ້ງແລ້ວ <laughs> ຍ່ຽວໃส่ส้งแล้ว บ่ทันได้เทื่อ มา ลงมาถึงแล้ว <laughs> ລູກຄ້າໄປໄຮ່ໄປນາ ເພິ່ນເຕີມນ້ำມັນໄວ້ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນ มื้อนี้เพิ่นบ่เติม บรรยากาศยามเช้ากะเย็นสบายเนาะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน โดย กะกราบสบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะ โดย กะตอนนี้บ่าวโอกะคิดฮอดเมืองไทยนะ <coughs> คิดฮอดเมืองไทยหั้นเนาะ กะเฮากะเบิ่งข่าวอยู่เนาะ เรื่องการมอกการเมืองกะได้ กะน่าเป็นห่วง กะขอมันผ่านไปไวๆเนาะ โดย อันนี้บ่าวโอกะทำงานอยู่ประเทศลาวอยู่ตอนนี้ ยังบ่ทันได้กลับเมืองไทยเทื่อ กลับบ่ได้ กะมีเอื้อยอ้ายอยู่ฝั่งไทยอยู่เนาะ บ่าวโอกะได้มีอ้ายผู้หนึ่ง แล้วกะมีเอื้อยใภ้ผู้หนึ่งเนาะ อยู่ฝั่งไทย เป็นญาติบ่าวโอนะ อยู่ฝั่งไทยนะ ยังอยู่ไทยอยู่เนาะ บ่าวโอกะนี่แหละ แต่ละมื้อบ่าวโอกะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนี่แหละทุกคน มื้อเช้านี้ เมื่อกี้นี้หาจะกินข้าวไป กินข้าวอิ่มแล้ว เลยหาพี่ๆเพื่อนๆมาเดินเบิ่งฮอบๆเนาะ บริเวณนี้ฝนตกหลาย น้ำนองหลายบ่
บ่ได้ไปนี่มา
บ่ได้ไปนี่ แต่ได้ยินเนาะ เติม 10 พัน โอเค เสร็จแล้ว นี่แหละทุกคน ทำงานไปด้วย หาอยู่ไสหน่อไม้น่ะ ขึ้นไปภูน่ะ ขึ้นไปไฮ่พุ้นน่ะ เออ ไฮ่ก็อยู่เทิงพุ้นน่ะ
ไฮ่อยู่หัว
เออ แล้วสิไปหานี้
เออ เดี๋ยวรอให้ไปโคกนะ
โดย ขอบใจเด้อ เมื่อกี้นี้เพิ่นไป ลูกค้าเพิ่นไปหาหน่อไม้เนาะ หาหน่อไม้มาแกง หรือว่าหาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้บำ เพิ่นจะขี่รถ เอารถมอก หรือว่ารถซิ่งไปต่างเอาเลยเนาะ หน่อไม้เนาะ เอามาเป็นกระสอบเป็นกระบุงเลย เอามาเฮ็ดหน่อไม้อัดเอาไว้กินเนาะ เฮ็ดเอาไว้กิน เอามา อันนี้ก็เอามาดองไว้นะ กินข้ามปีเนาะ เอามากับ เพิ่นก็จะเอามาไว้ขั่ว เอามาไว้กับตำส้ม ตำซอย ตำแซวไปจั่งซี้แหละเนาะทุกคนเนาะ คนลาวส่วนหลายก็จะกินตำหน่อไม้ ตำหยัง กินตำนั่นแหละ ตำบักหุ่งทุกคน กินขั่วหน่อไม้จั่งซี้นะ คนลาวส่วนหลายจะกินขั่วหน่อไม้ ตำหน่อไม้จั่งซี้นะทุกคน โดย แล้วก็เมื่อกี้นี้เราก็ไปหาหน่อไม้มาไว้แกง <laughs> ประมาณนั้นเนาะ เราบอกเนาะทุกคนเนาะว่าไปหาหน่อไม้ โดยกะตอนนี้กะถือว่าพายุเข้าเนาะทุกคนเนาะ รักษาสุขภาพกันแด่เด้อ กะขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปมาฮอดตอนนี้เนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ และคอมเมนต์เด้อทุกคนเด้อ บ่าวโอมีอินสตาแกรม แล้วกะแฟนเพจเฟซบุ๊กบ่าวโอสถเนาะ บ่าวลาวโอสถ ชื่อเดียวกันเลยเนาะทุกคน กับช่องยูทูบ อินสตาแกรม เฟซบุ๊ก แล้วกะยูทูบ แล้วกะมีติ๊กต็อกนำเด้อทุกคน บ่าวลาวโอสถ กะเข้าไปติดตาม เขาเรียกว่าเข้าไปກົดเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันได้ทุกคน โดย คันผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยนะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ มาลมกันพอแต่ให้ฮู้ว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคนนะ สบายดีอยู่ ฟันคุดกะเซาแล้ว โดย